โอเคครับผมกับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมดัง LUMIAIR นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมผมมาเล่น Slimz ในตำแหน่งของ jungle นะครับผมก็ เป็นตัวแข่ง World ครับสมัยประมาณ สองสาม ปีที่แล้วนะครับตัวนี้นะครับผมในตำแหน่งของ jungle นะครับ โอเคตอนนี้มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับสำหรับ Slimz jungle นะครับผมสลิมป่านั่นเองนะครับ ก็เนี่ยตัวนี้นี่ก็ มีบทบาทน้อยลงนะสำหรับสลิมนะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยเป็นตัวที่ยอดฮิตกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเอาไปเล่น ป่าหรือเอาไปยืนเลนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกให้มัน เอาเลสเลสเสร็จก็ไปเอามังกรเล็กต่อเลยนะครับ คือไปดูพี่กิตงายมาครับอืม โอเครีบเอานะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวรอ ปิ๊งให้มันเอามังกรเล็กนะครับ มังกรเล็กนะเพื่อน โอเคนะครับทุกคน กระโดดมาปลาหอกโอ้โหปลาหอกว้าวเป็นหนึ่งสเต็ปนะครับ มาดิครับ เคลียร์ลำไล่ให้แล้วนะครับผม โอเคเฮ้ยมึงไปตีตรงนั้นอ่ะ <laughs> โอเครีบเอานะครับผมโอเค โอเครีบเอานะครับเพราะว่าเราจะต้องไปฟาร์มต่อนะโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค นะครับ โอเค แฮกสักหน่อยนะครับผมมาต่อ มาตีต่อนะครับโอเคทุกคนนะครับผม ก็สำหรับสลิมเนี่ยก็เป็นตัวที่คิดถึงนะก็ เล่น นานมากนะครับเล่นมานานมากสำหรับตัวนี้นะครับผมสำหรับรูนเทพพลังแฝงผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ ก็คำเตือนนะครับก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผม คนเราก็มีไอ้นี่ไม่ไม่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ส่วนมาก ก็เซตนี้ก็จะเป็นเซตคล้ายๆกับโมเลนเลยนะคลิปที่แล้วที่ผมทำนะครับเป็นเซตไอเทมเดียวกันนะครับผม รูนก็พอๆเหมือนกันนะครับโอเค นะครับ ตีไปนะครับผม ก็พลังแฝงก็เหมือนกันอีกเช่นเคยนะครับก็พลังแฝงนกกระจิบนั่นเองนะครับ โอเคฟาร์มไปนะครับผม เหมือนล่างมันจะอยู่เยอะนะ เดี๋ยวเราน่าจะเปิดมังกรได้นะครับ โอเค ผมบอกให้อาเลนมาเอามังกรนะครับ โอเค นะครับผม อืม กูบอกตั้งนานอเลนยังไม่มาเลย เราน่าจะได้นะอเลนมึงก็ช่วยกูทีทีสักทีเถอะนะครับ สมัยโอ้โหสมัยไม่ได้ว่ะ แม่งโดนไอ้นี่เออแต่น่าจะได้คิวนะครับโอเค ตีตีโอเคได้คิวที่ร้อยแล้วนะครับ โอเคมาเอาเลสต่อนะครับได้เลสแล้วนะครับผม โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นได้คิวไปก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แต่เสียมังกรไปเนี่ยดิเพราะว่ามังกรเนี่ยมันได้ buff ค่อนข้างดีนะครับ เฮ้ยหอกพันเมตรโอ้ไม่โดน พี่ละเสียใจนะครับ เอ้นะครับผม คือหอกพันเมตรพี่มันโดนทุกดอกนะ แต่ตอนนี้น่าจะแบบอืมพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้มันเป็นไรหอกพันเมตรเป็นไงตีตีตีนกนกจิบตีตีเอ้ยมันถึกๆนะไว้ไอ้สลับบัตเตอร์ไฟนะมันดูถึกจังวะ นะครับอย่าโดนหอกพันเมตรปาหอกพันเมตรไปหนึ่งซีโอ้โหนะครับผม เอ้หอกพันเมตรพี่มันคมเกินนะครับมันแบบ คือแบบโดนทุกดอกอะครับแล้วบอกเพื่อนรักไม่ใช่โทษ โอ้โหโอ้โหกูไปแล้วไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้านะครับผมเฮ้ยเกือบตายนะครับ เอ๊ดีนะรอดมาได้นะครับผม คือพี่โดนทุกทุกคือโดนทุก skill อะครับแต่พี่รอดมาได้นะครับผมเพราะว่าพี่เนี่ย แขวนหลวงปู่เข็มนะครับ บอกเลยนะครับผมเอ๊ะวงวงเฮียอะไรวะเมื่อกี้วงอะไรวะนะครับ เราก็ฟาร์มไปนะครับเอาเลือดก่อนนะครับผมตอนนี้ low นะ ตอนนี้เราได้มาสอง kill นะครับตายศูนย์นะครับ assist เป็นศูนย์แล้วนะครับ ไม่ศูนย์แล้วคือยังไม่ได้นั่นเองนะครับโอเคเราก็พยายามฟาร์มไปนะครับสำหรับทางของสลิมนะ ก็สลิมเนี่ยก็เป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะครับเป็นตัวที่ damage แรงนะครับ ปาโฮมใน step สวยตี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 เอาไปอีกทีนี้ก่อนได้ตีสวยนะครับนาคอส ตีเป็นไงโอ้โหโคตรโกงอะครับเออลืมบอกลืมบอกไปนะครับตอนนี้เรามีนาคอส support ป่ะฝั่งนู้นอะนะครับผม ก็ตอนนี้ rank ประมาณ rank คอนเฮ้ยตี ปาหอกโดนตีตี ตี ตีตีตีโอเคตายนะครับเอ้า เอ้าทำไมกูตายโอ้โหป๊อปตีโคตรแรงนะครับผมเออพี่เสียใจวะ แต่ไม่เป็นไรเราน่าจะได้นะครับเอ้ยหรือกูไม่ได้วะ เอ้ยเราไม่ได้โอ้พี่ถอว่าบิวซ่าเอาตัวเข้าไปแลกแต่พี่ไม่เคยได้อะไรเลยพี่ท้อ นะครับผม โอเค นะครับ ปาหอกหน่อยปาหอกมันสเต็ปโดนตีตีเอ้ยมึงเอากูเลยเหรอเออใจเย็นใจเย็นนะครับ โอเคตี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 มาดิครับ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 เฮ้ยมาดิครับ ว่าไงบัตเตอร์ไฟปา เฮ้ย มาดิครับโอ้ยเกือบตายโอ้โหตีตีแล้วก็จิบเฮ้ยเกือบตายนะครับผมเมื่อกี้บัตรแม่งกอข่าวเด้งนะครับ ดีนะมีนกกระจิบช่วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรา ได้มาห้าคิวแล้วนะครับตายหนึ่งนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็บ้ากับช่องกันก่อนนะครับ โอเค นะครับผม โอเคผมตอนนี้ตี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 มาเลยครับมาเลยครับให้สามให้สามพี่ให้สามครับน้องมามาตีตีตี เฮ้ย เกินไปเป้าโดนอะไรวะนะครับผม โดนอะไรครับเนี่ย โอเคตอนนี้มา มาเอามังกรต่อนะครับเอ้ยตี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 มาดิครับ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 เอ้ยกูจะตายกูจะตายกูตาย เออรอดนะครับผม ก็ช่องผมเนี่ยก็ไม่มีสาระนะครับผมอยากให้ทุกคนดูเพื่อความบันเทิงนะครับผมสาระก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ โอเค นะครับผม เอาจริงอาจจะเป็นช่องแบบโวกเวกโวยวายอะครับอืม นะ ตีตีตีเพื่อนโอ้โหกูปาหกไปไหนไม่รู้นะครับอ้าวได้อย่างนี้เรียบร้อยโอเคสวยงามนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบนาทีแล้วนะครับผมตีตีสวยงามนะครับมาลากต่อนะครับผม เอ้พูดไปพี่ก็คิดถึงครับสลิมนะครับผมตอนสมัยแข่งเวิลด์ครับอืมคือแชมป์โลกอะครับไม่ใช่กูนะครับผมคนอื่นนะครับ เออพี่ก็คิดถึงนะสมัยอ่าพี่ไม้ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็กซ์ นะครับเล่นสลิมป้านะครับผม เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นยุคของสลิมเอ้ยยุคของ carry ป้านะครับก็ carry ตัวไหนที่เอาไปป่าได้เนี่ยเอาไปป่าก็หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสลิมนะ ไม่ว่าจะเป็นโมเลนนะครับฟินิกอะไรเงี้ยครับส่วนมากจะเอาไปป่ากันเออเฮ้ยกูโดนดึง นิ่งกันมามาดิครับ มาดินะครับผมสมัยก่อนก็จะมีอะไรนะเคียวนะครับผมเคียวเป็นพลังแฝงนะครับ โคตรโกงตอนนั้นอยู่ได้นานมากนะครับ อยู่ได้ตั้งแต่ต้นเกมยันจบจบเกมครับถ้าคุณไม่ตายนะเคียวนะโอ้แม่งโกงจริงนะครับสมัยก่อน นะครับพูดแล้วก็คิดถึงอะครับอืม นะ โอเคทุกคน โอเคสำหรับสลิมนะคือปลาหอกพันเมตรอะครับพี่เนี่ยเรียนวิชากังฟูมาครับ คือแบบปลา เขาเรียกอะไรกระบี่กระบองอะครับคือปลาโดนทุกดอกอะครับผมนะ มาครับจังหวะนี้ปลาหอกเป็นสเต็ปโอ้โหอะไรวะนะลมนะครับผม โอเคนะครับ โอ้ยแรงนะลองไหมจ๊ะนะครับ เฮ้ยโอ้ยไอตัวเนี่ยมันค่อนข้างแรงนะกาลีปะอืมนะครับกาลีเนี่ยเป็นเมทที่ ถ้าประมาทเนี่ยมันแรงนะครับ โอเคตอนนี้ก็กลางคืนแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เป็นระยะเวลาสิบห้านาทีแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็ตายสิบนะครับ เอ้ยเอ้ยค่าสิบตายไปสามนะครับผม กูเริ่มเบลอแล้วเริ่มเมาแล้วเฮ้ยโคตรแรงโคตรแรงกาลีโคตรแรงตัวโกง กาลีแม่งโกงนะครับผมอ่ะสักทีไหมน้อง อย่ามานะครับเลือดเราโลนะ โดนเราโดนเราเราเราโดนทีเนี่ยน่าจะตายได้เลยมาดิครับ อารัมเราตียังห่างยังห่วงตีตีตีเอาหอกตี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 เฮ้ย นะครับเดี๋ยวอันนี้ก็นะครับผมจะโดนที่นั้นทีเดียวแห้งนะครับ สำหรับกาลีกาบื้อดาชิโกในชินาโบนะครับผม โอเค ดูเลือดไปสักหน่อยนะครับ ตอนนี้อยากได้ dark นะอยากให้เพื่อนมาเอา dark สักหน่อยนะครับ แพท dark หน่อยแพท แพท แพท โอเคอาเลนมาช่วยนะครับผมอ้าวเฮ้ย เมื่อกี้กูเห็นมึงมาช่วยกูโอ้ โหกาลีแม่งซาดกระสุนเป็นปืนกลเลยนะครับผมตอนนี้ เอามาแล้วครับตอนนี้อาเลนกูเปิดนะครับเรียบร้อยได้มาหนึ่งคิวนะครับผมสำหรับอาเลนนะแม่งมีแต่พวกหิวคิวว่ะ เออพี่ละเสียใจนะครับผม หิวคิวเกินทำไมต้องฆ่าแกงกันด้วยอ่ะตีตีตีนะครับ นี่นกกระจิบพี่นี่มันแรงจริงๆนะครับตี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 นะครับผมล็อกในป้อมก็จะตีในป้อมนะ ว่าไงจ๊ะนะครับผม โอเค มาดิครับตีตีเฮ้ย ถ้าไม่มีป้อมนกกูใส่ละอ้าวตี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 มาดิครับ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 เอ้ยทำไมกูตีไม่โดนเลยเว้ยตีตีตีไปไหน บัตเตอร์ฟลายมาห้องเป็นสเต็ป เอ้ยไม่โดนเหรอเอ้ยโดนแต่ไม่ตายโอ้โห บัตเตอร์ฟลายแม่งเจ้าก็ร้อยไม่ใช่เซตพันบัตเตอร์ฟลายใส่เซตพันนะเฮ้ยถือเกินนะครับ พี่ก็เสียใจนะครับผม เออไม่เข้ามาจบเลยละกันนะ โอเคผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับฐานของสลิมนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าก็จะมาเล่นตัวอะไรก็ติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย